สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ทุกคนชมช่องโจ๊กกับแอนอยู่นะครับ แล้วก็เมนูในวันนี้เป็นเมนูง่ายๆเลยนะครับ เป็นเมนูที่ต้องทำตามฤดูกาลนะครับ เพราะว่าฤดูกาลนี้นะครับ ผักก็เกิดขึ้นมานะครับนี่นะครับ ฮิตมากนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงหน้าร้อนนะครับ กะหล่ำดอกถูกมากนะครับ และเราก็จะทำผัดกะหล่ำดอกใส่หมู3ชั้นแบบง่ายง่ายนะครับผมดูนะวิธีการทำไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ เพียงแต่เพื่อนมีกระทะนะครับ ตะหลิวนะครับผมแล้วเกาะน้ำมันแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราก็ค่อยพอตัวกันไปนะครับ ว่าวิธีการทำมันจะง่ายจริงๆ อย่างที่ไอ้โจ๊กว่าไว้ก่อนครับ อันดับแรกเราก็ต้องใส่น้ำมันเข้าไปนะครับ วันนี้เลือกใช้เป็น น้ำมันหมูนะครับผม น้ำมันหมูใจดีนะครับผมประมาณแค่นี้พอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราผัดหมู3ชั้นน้ำมันจะเยอะกว่านี้นะครับ ใส่นิดเดียวนะครับเพื่อนๆ ใครที่ชอบกินดอกกระหล่ำนะครับ ก็ยกมือได้เลยนะครับ เมนูนี้เนี่ยมันสุดยอดมากเลยนะครับผมได้รับการการันตีนะครับ จากเชฟทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วว่าทุกท่านถ้าได้กินกระหล่ำดอกแล้วจะรวยนะครับ บัตเจอร์ก็ลองซื้อมากินนะครับ กินเสร็จปุ๊บรวยทุกคนนะฮะ เดี๋ยวขออุ่นน้ำมันให้มันร้อนก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บของเล็กน้อยนะฮะ อย่าตกอกตกใจไปนะครับ ว่าช่องเฮานี่อย่างมาไทยกำภาษาอะไรอย่างกับฮูกำนะครับ ภาษาที่ไอ้โจ๊กใช้นะครับ เป็นภาษาเหนือนะครับ เป็นเหนือแบบคนเมืองนะครับ แล้วก็จะแบบอู้กันแบบทิ้งน้องน้อยตะล่องตองเต้งนะครับผม ใครจะว่าเป็นกำเมืองประยุกต์ก็ได้นะครับ น้ำมันพอร้อนได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่นี่นะครับผมอูดทรีคลาสเข้าไปนะครับ หรือว่าหมู3ชั้นนะครับ อูดทรีคลาส อูดทรีคลาสก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เข้ากับซอยย่อยๆประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเข้ามาดูได้เลยครับ แล้วก็เข้ามานี่ก็ระวังน้ำมันกระเด็นนะครับนะ ตอนนี้หมูนะครับมีเนื้อสีชมพูนะครับเขาจะผัดไปสักหน่อยเพื่อมันสุกประมาณสัก 80-90% นะครับ เอาจนสุกถึง100นะครับ อย่างที่ไอ้โจ๊กบอกไปแล้วนะครับผมนี่นะครับ น้ำมันของหมู3ชั้นมันจะออกมานะครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆนะครับ เวลาใส่น้ำมันนะครับ ก่อนที่จะผัดหมูนะครับ ให้ใส่นิด เดียวเลยนะครับผม ถ้าใส่เยอะไปแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นเมนูที่แบบใช่เมนูรักสุขภาพนะครับ จะเป็นเมนูทำลายสุขภาพ เพราะว่าน้ำมันจากหมูเยอะเกินไปนะครับ <coughs> วันนี้เราก็ขออนุญาตได้รับเกียรตินะครับ จากตากล้องนะครับผมมาจากช่องแอนกับโจ๊กนะครับ อันนี้จะช่วยเฮาถ่ายภาพนะครับ เมาหัวมาเมาหัวช็อตไหนที่มันเวียงไปเวียงมานะครับ ต้องขออภัยนะครับฝีมือของพี่แอนเองนะครับ ว้าย เอาละเอาละ จะผัดเพื่อนๆจะทำให้จนหนังหมูกรอบก็ได้นะครับ หรือว่าบ่เอาจนหนังหมูกรอบก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วนะครับ บ่ชอบเอากรอบ เพราะว่าถ้ากรอบไปแล้วเนี่ย texture ของความเป็น อุ้ย น้ำมันหมูนะครับ น้ำมันหมูสามชั้น หรือว่าตัวของหมูสามชั้น มันจะแข็งกระด้างเกินไปนะครับ นี่ หอมไหมครับพี่ พยายามว่าหอมนะครับ
หอมมาก
ตากล้องเวลาเขาถามว่าหอมก็ตากล้องก็ต้องว่าหอมนะครับ ห้ามขัดแย้งนะครับ ห้ามขัดแย้ง
ต้องห้องแล้วพี่โจ๊กตอกตอกตอก
โอ้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้ว ยกเว้นว่ากระเทียมนะครับ แต่บ่เป็นหยัง บ่ใส่ก็ได้นะครับ ใส่พริกเข้าไป
อ่า
เพื่อนๆก็อาจจะคิดว่ากระเทียมที่บ้านเราบ่มีนะครับ ที่จริงกระเทียมบ้านเรามีนะครับ นี่ ปุ๊บมาเล่นนะครับ แต่ลืมใส่นะครับ โดยภาวะของยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับ ก็ จะลืมๆหน่อยนะครับ โดยอายุของยูทูบเบอร์นะครับ เป็นคนขี้ลืมอยู่แล้วนะครับ พอพริกสุกนะครับ เราก็ใส่นี่นะครับ มะเขือเทศนะครับ เข้าไปนะครับ การทำอาหารนี่จะบ่เหมือนใครนะครับ ต้องการ ความเป็นมะเขือเทศให้มันแบบเละๆหน่อยนะครับ เวลาเราผัดแล้วเนี่ย น้ำนะครับ น้ำของผัดเนี่ยมันจะออกเป็นสีแดงๆหน่อยนะครับ แล้วมะเขือเทศเนี่ยก็จะแบบ ล่าน <laughs> แบบเละๆครับ เนี่ย จะทำคล้ายๆกับ มันจะออกมาเป็นเหมือนกับซอสมักกะโรนีหรือว่าสปาเกตตี้นะครับ กลิ่นหอมเลย ที่จริงเรากินหม้ออี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าพระเอกมันอยู่ตรงนี้ ตรง ฟลาเวอร์กะหล่ำเนี่ยนะครับ ดอกกะหล่ำ
ใส่ได้แล้วมั้ง
ตากล้องหิวข้าวนะครับ ใส่ได้ไหม แล้วแต่ตากล้องนะครับ จะใส่นะครับ หยามนะครับ หยาม หยามนะครับ ดอกกะหล่ำเข้าไปนะครับ เข้าไปนะครับ นี่ เมนูนี้บอกเลยว่าง่ายมาก เป็นเมนูฟอๆพื้นๆ ที่ทุกคนทำได้นะครับ ตองกวินบินได้อย่างใดนะครับ ผัดกะหล่ำก็ง่ายแบบนั้นนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ เฮาบ่ผ่านการปรุงรสด้วยนะครับ มันจะจืดสนิท มันบ่มีรสชาติ มันบ่มีเทสที่ดีนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เฮาก็จะต้องใส่นะครับ ซอสหอยนางรมนะครับผม เพื่อนๆมียี่ห้อไหนใส่ได้เลยนะครับ แต่ละคนชอบยี่ห้อบ่เหมือนกันนะครับ นี่ เฮาก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ตามชอบนะครับ ช่องเฮานี่บ่มีกะเกณฑ์นะครับ ว่าจะต้องใส่คะแนนแค่นี้นะครับ ใส่ที่เฮาชอบ เพื่อนบ่ชอบอาจจะบ่ใส่ก็ได้นะครับ คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าซอสให้มันเคลือบกับตัวนี้นะครับ ฟลาเวอร์กะหล่ำของเรา จากนั้นนะครับปรุงรสให้มีความเค็มปะแล่มปะแล่มนะครับด้วยซอสถั่วเหลืองนะครับก็เหมือนเดิมนะครับยี่ห้อไหนชอบก็ใส่ยี่ห้อนั้นนะครับตามปริมาณที่ชอบนะครับ ใส่ที่ชอบในปริมาณที่ใช่ แล้วก็เสริมความหอมนะครับด้วยซอสถั่วเหลืองนะครับซอสถั่วเหลืองเนี่ยนะครับสำหรับช่องของโจ๊กกับแอนนะครับใส่เพื่อกลิ่นหอมเท่านั้นไม่ใส่เพื่อความเค็มนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็คลุกเคล้าเข้าไป อย่างทนุถนอมนะครับเห็นก็ เวลาใส่ซอสฝาเขียวแล้วกลิ่นมันจะหอมแบบพิเรนพิเรนนะครับ ต่อไป ฟาวเรอร์กะหล่ำเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะสุกยากสักเล็กน้อยนะครับเราก็เติมน้ำสะอาดเข้าไปนะครับ ใส่ตามที่ชอบนะครับ นี่ ใส่เข้าไปอีกนิดนึงนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการน้ำ ผัดไปคลุกข้าวเราก็เพิ่มอีกหน่อยนะครับแต่ถ้าใครชอบแห้งๆก็ แล้วแต่นี่ คลุกเคล้าเข้าไปนะครับ ตีว่ากระทะเรามันเงียบขนาดนี้นะครับ บ่ใจว่าแก๊สหมดนะครับเป็นเพราะว่าเราใจนี่นะครับ เตาอินฟราเรดนะครับมันก็เลยทำให้การผัดเนี่ยนะครับมันเหมือนกับเตาใหญ่ๆกระทะใหญ่ๆหัวฟูนะครับแต่ก็สุกเหมือนกันนะครับ ข้อดีของกระทะอินฟราเรดนะครับทำไข่กระทะได้น่ากินมากแล้วประหยัดแก๊สโน่ จริงๆ ถ้าอู้อย่างพ่อใหญ่บ้านก็จะบอกว่าไม่ได้โม้ อันนี้คือเอฟเฟกต์นะครับ ช่องเฮานี่แบบช่องแบบเพราะว่าก็ช่องทุนน้อยนะครับเอฟเฟกต์ก็มาสามารถจะไปเสาะซื้อมาได้นะครับเขาก็ต้องใช้วิธีการใช้อย่างเงี้ยนะครับ
หรือว่าเป็นจุด full stop
ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวดูเนอะจะมีเอฟเฟกต์เห็นตัวนึงนะครับ
เป็นเบรก เป็นเบรก
พัดไปพัดมาอะแตวแน่อะแตวนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งครับนี่อะแตวนี่ก็คือนะฮะ เอฟเฟกต์เนอะโหนะครับดูน้ำมันก่อนข้นมาก ถ้ามันนับว่าราดหน้าข้นนะครับอันเนี้ยของไอ้โจ๊กข้นนะครับอันเนี้ยก็คืออันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต test ก่อนนะครับเพื่อนๆ ขาดไปอย่างหนึ่ง ขาดความ หวานนะฮะ นี่นะครับ ที่เห็นนี่ก็คือผงปรุงรสไก่นะครับบอจ้านะครับอันนี้คือน้ำตาลนะครับน้ำตาล
อาหารป่า
ใส่นิดเดียวนะครับใส่นิดเดียวจริงๆเลยนะครับ นี่ใส่แค่ปรุงรสเพื่อมันมีความหวานเล็กน้อยนะครับ ประดุจกับน้ำต้มซุปโครงกระดูกไดโนเสาร์ แน่
อลังการ
อลังการงานสร้างนะครับใครเคยกินบ้างครับซุปที่ต้มจากโครงกระดูกไดโนเสาร์มันหวานมากแล้วมันกลมกล่อมเพื่อนๆลองไปหาดูนะครับ
หาซื้อได้ที่ไหนพี่โจ๊ก
หาซื้อได้กับ มนุษย์หินฟลินสโตน
หามนุษย์หินฟลินสโตนได้ไหนก่อน
หามนุษย์หินฟลินสโตนให้เจอก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ปิดแก๊สนะครับ close stove แล้วก็เนี่ยครับ ตักเข้าใส่จานนะฮะแต่ว่าจานเอาวันมาพอแน่นอนนะครับเราขออนุญาต ตัก ใส่
ถ้วย
ถ้วยนะครับผมนี่
ร้อนไหม
ถ้วยที่อินเทรนด์มากเลยนะครับผม
ไม่นุ่มไหม
นี่ไม่ไปไม่ไปนี่เรามีอันนี้นะครับถ้วยเฮานี่เป็นถ้วยอินเทรนด์นะครับเป็นถ้วยลายช้างนะ
ว้าว
ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ช้างนี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยเลยนะครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้มีถุงเท้าช้างด้วยนะพี่โจ๊ก
มีถุงเท้าช้างบปอนะครับ
ใช่
และบัดเดี๋ยวนี้มีเตี่ยวที่มาตีตลาด
เตียวแมว
เตี่ยวช้างแล้ว
อ๋อ
แมวนี่ยังนอมแนมไปนะครับ เตี่ยวเบื่อเมียนะครับ ใครเคยเห็นหรือยังครับเตี่ยวเบื่อเมีย
พี่โจ๊กสั่งอะไรอ่ะ
สั่งแล้วนะครับ
จะเปิ้ลมาส่ง
ของขาดตลาด เพราะว่าหนุ่มๆซื้อไปกันเยอะมากเลยนะครับ
หนุ่มๆที่มีเมีย
หนุ่มๆที่มีเมียซื้อไปกันเยอะมากเลยนะครับ โอเคนะครับผมผัดกะหล่ำมันจะไม่ใช่ผัดกะหล่ำที่สมบูรณ์แบบหรือว่า completable นะครับผมเราก็จะต้องใส่นี่เข้าไปนะครับ พริกไทยนะครับหรือว่า Thailand Pepper บัดได้นะครับคือ pepper บัดได้นะครับนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ พอเราใส่พริกไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆมันหอมมากเลยนะครับผมและก่อนเนี่ยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูผัดดอกกะหล่ำใส่หมู3ชั้นนะครับผมหรือว่า The Flower กะหล่ำ สตอ in Pig Tree Crust นะครับผมโอ้ชื่อเมนูยากมากเลยครับคุณฝรั่งอย่าหยุดงงนะครับผมอ่านผมก็ยังงงเลยนะครับผมโอเคครับอย่างนั้นแล้วนะครับผม ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับผมมีกลิ่นกับควันนี่มันฉุนมากแล้วมันก็หอมมากเลยนะครับผมนะครับยังได้แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับผมช่วยกันกดติดตามช่องโจ๊กกับแอนด้วยนะครับและหากคลิปวิดีโอนี้นะครับมีคำไม่สุภาพหรือว่าคำไม่สมควรที่จะพูดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับหรือว่ามีกิริยาบางอย่างที่เห็นแล้วบ่สบายอกบ่สบายใจก็บ่สบายอกสบายใจก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณเพื่อนๆแวดวงตัวนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ